ครับทักทายสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องสุคู่สุคนเนาะ มื้อนี้พบกับซองดาวบ่าวลาวใต้คือเก่าครับผม
Wow.
ดาวบ่าวลาวใต้มาเก็บกาแฟเนาะ นี่ครับ นี่คือกาแฟเนาะ หมากบ่ดกปานใดครับที่นี่โอ้ นี่ เก็บซ่าๆครับ หมากบ่ทันสุกเทื่อเนาะ นี่ครับกาแฟบ้านเฮาประมาณนี้เนาะ โอ้เมื่อยหลายครับพี่น้อง อ่ากาแฟคือเก่าครับผมนี่ครับ โอ้หมากไหนครับ เป็นหมากน้อยๆเนาะเจาะครับ ก็เป็น กาแฟใส่วิธีนี้เนาะนี่ไม้เกาะครับ ครับทักทายสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคู่สุคนเนาะ มื้อนี้พบกับซองดาวบ่าวลาวใต้คือเก่าครับผม
Wow.
ดาวบ่าวลาวใต้มาเก็บกาแฟเนาะ นี่ครับ นี่คือกาแฟเนาะ หมากบ่ดกปานใดครับที่นี่โอ้ นี่ เก็บซ่าๆครับ หมากบ่ทันสุกเทื่อเนาะ นี่ครับกาแฟบ้านเฮาประมาณนี้เนาะ โอ้เมื่อยหลายครับพี่น้อง นี่แหละชีวิตอ่า คนอยู่ชนบทครับประมาณนี้เนาะ กันฝุ่นครับฝุ่นละอองหลายๆครับนี่ ดูใบกาแฟเนาะ นี่ครับ เมื่อยหลายมื้อนี้มาเด้อใครว่างก็มาซอยดาวบ่าวลาวใต้ได้เด้อครับ นี่ นี่ครับเก็บใส่กระจกครับผมนี่ ประมาณนี้เนาะ อันนี้จะเป็น แนวเกาะเนาะทุกคนเกาะกาแฟนี่กกได้สูงก็เกาะลงเนาะนี่เกาะจังซี่เนาะ นี่เหยียบลงก็จะเก็บง่ายครับพี่น้อง นี่สูตรมันอันนี้เหยียบเนาะอันนี้บอลเหยียบครับ อันนี้เกาะเนาะ นี่คือจังซี่เนาะทุกคน นี่ สบายครับ ก็เหยียบลงเนาะนี่เก็บสบายแบบ ระว่างก็มาซอยดาวบ่าวลาวใต้ได้เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้มาคนเดียวครับ อยู่ป่ากาแฟคือเก่าครับผมนี่ครับ ประมาณนี้เนาะกาแฟบ้านเฮามากบ่ดกปานใดครับนี่ เขาว่าเก็บบ่ไหวนี่หนูกินเบิดครับพี่น้อง หนูหลายหลายนี่ นี่ครับ กาแฟครับ กาแฟหรือกาแฟนะฮะนี่ ทาง ประเทศเพื่อนบ้านเขาว่า คือประเทศไทยว่ากาแฟครับผม แต่ว่าทางประเทศลาวเขาเนี่ยเป็นกาแฟครับ หมากกาแฟครับผม นี่ครับ เก็บซ่าๆก็ได้เนาะ สบายครับมื้อนี้ ลมเย็นสบาย บ่แดดเนาะอยู่ห่มครับพี่น้อง ป่ากาแฟครับ ใครว่างก็มาซอยบ่าวดาวได้เด้อเนาะ อยู่ที่เมืองสันไสครับผมแขวงอัตตปือเนาะ มาเก็บกาแฟคือเก่ามื้อนี้มาคนเดียวครับ มาคนเดียวนะครับผม ก็ถือว่า สบายเนาะบ่เมื่อยปานใดครับผม เก็บกาแฟคือเก่านี่แหละเนาะ อยู่ป่ากาแฟคือเก่าครับผม มาคนเดียวครับมื้อนี้ เก็บบ่ไหวปานใดเนาะ บ่ถนัดครับผม กกมันสูงโพดเนี่ย สูงใหญ่อย่างเนาะทุกคน ถ้าอยากมาเก็บกาแฟก็มาได้เด้อ มาซอยดาวบ้านเราไต่นี่ เนาะมื้อนี้มาคนเดียวนี่ เหงาครับพี่น้อง โอ้ ความสูงเอ้ย นี่ครับ กาแฟประมาณนี้เนาะ เก็บใส่กระเจาะครับผมนี่คือเจาะเนาะใส่มันจึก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 ครับผม นี่ครับวิธีเก็บแบบสบายก็ต้อง เหยียบลงให้มันต่ำจักหน่อยครับนี่ ซ้ำนี่ถือว่าพอดีเนาะ ปีนี้เป็นหมากบ่หลายนะครับ น้อยเดียวเนาะ บ่ดก เนื่องจากว่า ฝนฟ้าอากาศบ่อำนวยเนาะก็เลย บ่เป็นหมากเนาะฝนบ่ตก ดอกมันบ่จับก็เลยบ่เป็นหมากหลายครับผม นี่ แบบนี้แล้วแล้วก็เอาออกเนาะ ไม่บัดนี้ นี่คือแนวเกาะกกกาแฟนะครับ จะมืดหน่อยหนึ่งเนาะบ่เห็นกันนะ มันบังแสง นี่ครับ กาแฟบ้านเฮาประมาณนี้เนาะ โอ้ยหมักไงครับ ให้ว่างก็มาเก็บซอยดาวบ้านเราไต่ได้เด้อพี่น้อง นี่ฝากให้บรรดา เอฟ ซี ทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนาะนี่ครับกาแฟ กาแฟเซ็กอินกินแล้วแฟนสอบนะครับ เลือกเอาแต่หน่วยสุกเนาะทุกคนนี่ หน่วยบ่สุกถือว่าปะมันก่อนให้มันสุกเนาะหลังจากนั้นจังค่อยเก็บเล็มเนาะทุกคน นี่ สุดยอดนะครับ โอ้กาแฟนี่ก็เป็นหมากน้อยๆเนาะนี่เก็บดนแล้วบ่เห็นสิเต็มจักเทื่อนี่เสียเท่าใดเด้จังสิเต็มกระเจาะไว้ๆเนาะนี่ครับกระเจาะครับแต่ใบกาแฟอ๋อพยายามเก็บนะครับใส่แมสเพื่อกันฝุ่นละอองนะครับโอ้ยฝุ่นหลายๆนี่นี่ติดใส่ใบกาแฟครับยันเป็นหวัดเป็นไอเนาะนี่ข้าพเจ้านี่มักอ่าเป็นภูมิแพ้เนาะแพ้อากาศเป็นพิษนะครับโอ้มื้อนี้มาคนเดียวเหงานะครับมีมาเก็บซอยนะทุกคน
Wow.
จวดบ่ไล่เนาะแต่ว่าเก็บสารครับกกกระสูงทางนี้ภาคเบื้องนั้นเตี้ยซ้ำพอดีนะครับกกนี้มันมันเป็นกกเก่านะครับปลูกไว้ได้ประมาณแปดเก้าปีแล้วโอ้มื้อนี้ลมเย็นสบายครับลมก็พัดดังแอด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 ไม้ไผ่ซี่กันนะครับที่นี่มากบ่สุขภาพนะครับเนื่องจากว่าอากาศบ่อำนวยเนาะมีแต่แดดนะครับแดดฝนบ่ตกเนาะมีดอกอยู่แต่ว่าฝนบ่ตกมันเลยจับหน่อยนะครับมันจับน้อยเนาะก็เลยเป็นหมากบ่หลายบ่แข็งแห้งว่าซั่นซะคันว่าฝนตกในตามฤดูกาลโอ้ตามสิเก็บรถแล้วเนาะ ต้องอดทนเนาะ อดทนบักบันครับนี่ โอ้มันนี่ เหงานะครับ มาเด้อทุกคน มาเก็บกาแฟซอยดาวบ่าวลาวใต้นะครับ นี่ครับโอ้เกือบลม มันสิเตะนี่นี่มันเตะเขาได้ได้นี่ไม้หานี่ก็ได้ มันดีดนี่จวดลมเหตุ อยู่ป่ากาแฟคือเก่านะครับ นี่ครับกาแฟเด้อ กาแฟบ้านเฮาเนี่ยประมาณนี้เนาะ มื้อนี้เย็นหลาย โอ้เย็นแต่เสาเลยเนาะจนจะเป็นหวัดเป็นไอเลยนะ หัดปากกระดังก่อน นี่การฝุ่นละอองนะครับ พอเดือนสามเพลง เพลงสโลมังของดาวบาวลาวนะฮะนี่ กาแฟนี่แหละครับ ยัง ที่เป็นดาว วันเมื่อว่าสิลืม เลยยัง ก็คือน้อยลงแล้ว หัวใจเก่ามันเอา นั่งน้ำตาไหลย้อย โลแล้วเจ้าบ่มา ละจังมันตัวให้ทาง น้อง อายตา ตา เก็บแต่เสาเนี่ยบ่ทันเต็มเทื่อนี่เจาะน้อยๆนี่ก็ได้ เนื่องจากว่ากกมันสูงเนาะเฮาเตี้ยนะครับ ไอเรามันเตี้ย ส่วนไอ้นี้ ไอ้กกนี้มันสูงนะครับ นี่ สูงเกินไปโย่ แปดเก้าเมตร เอ้า เอ็ดมันโลด ไอ้มันโลด หักกระสางมัน ปลูกไม้ นะครับ เบี้ยบุอึดเนาะ นี่มากาเฟบ่ทันสุกเถื่อเนาะ มื้อนี้ดาวบ่าวลาวใต้จะเลือกเอาเนาะเลือกเอาแต่หน่วยสุกนะครับ นี่ เลือกเอาแต่หน่วยสุกตัวบ่สุกนี่ปะมันเนาะ บาดสุกเลยจึงคอยเก็บเล็มนะครับนี่ ประมาณนี้เนาะกาแฟบ้านเฮาครับ โอ้ บรรยากาศซุ่มซื่นดีทุกคน นี่ กกนี่แต่กกสูงๆเนาะ นี่มันยื้อเอาครับ นี่ใส่วิธีนี้เนาะนี่ไม้เกาะครับ นี่ไม้เกาะ เกาะงามันเนาะหรือว่าเกาะกกมันก็ได้เนาะนี่ สบายครับเกาะแล้วก็เหยียบลงเนาะเพื่อให้มันต่ำเก็บสบายนะครับเอ๊มากาเฟคือเก่าครับผม ปลากาเฟครับ มื้อนี้มาคนเดียวนะครับ มาเก็บกาแฟคนเดียว แดดฮักก็ออกเนาะ นี่กกนี้สุกน้อยนึงเนาะ แต่ว่า บ่หลายปานใดน้อยเดียวเนาะ เนื่องจากว่าหนูมันกินเบิดครับพี่น้องลักกินเอาเนาะ
Wow.
นี่ ตัวหน่วยบ่สุกอาจจะเป็นอันนี้เนาะโอ้ปีนี้สุกสานะครับ ปีที่แล้วไวขนาด เดือนสิบสองนี่ถือว่า เก็บใกล้สิแล้วแล้วเนาะ นี่ ปีนี้นี่หากันเริ่มเก็บนะครับ กกก็มีแต่กกสูงๆโอ้ ลำบากพี่น้องนี่เบิ่งเอาหันกกมัน <laughs> ของแท้นะครับ โอ้หมากใหญ่เนาะแต่ว่าบ่ดกนะครับนี่ หมากนี่ถือว่า ใหญ่พอสมควรนะครับ ส่วนอันนี้ หมากน้อยๆครับบ่แข็งแรงปานใดนี่ แต่ว่าหมากดกครับ เป็นหมากน้อยเนาะ หมากน้อยๆนี่ อยู่สวนคือเก่าครับมื้อนี้สบาย ตากลม นี่ครับไม้ไผ่ครับ โอ้หมากใหญ่ นี่ ถือว่าสุกได้ดีเนาะนี่ นี่ครับ คันว่าสุกซ้ำนี่นี่ถือว่าได้ระดับแล้วนี่ กาแฟบ้านเฮาประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหังมดนะครับ โอ้มดนี่ อยู่นี่ได้ดีครับนี่ถือว่าปลอดภัยครับนี่ หนูบ่กินเนาะนี่หนูมันยานมดอันนี้นะครับ นี่ มันกันตองได้ดีครับ ถือว่าดกพอสมควรเนาะมากอันนี้กกนี่ครับนี่ นี่ครับกาแฟบ้านเฮาประมาณนี้เด้อ พอยากมาสัมผัสมาเก็บก็มาได้เด้อครับ นี่ โอ้ ถือว่า กกนี้ดกได้ดีนะทุกคนนี่ สมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยทั้งเตี้ยเนาะทั้งเก็บสบายนะครับ นี่ โอ้คักๆ แต่ว่ากกอื่นมันสูงนะครับ และก็หมากบ่ดกปานใดเนาะหันเบิ่งเอานะครับ นี่ โอ้อยากเหลื่อมตาหน่อยนึงเนาะแดดหักก็ออกนะครับ กกกะบ่ใหญ่เนาะนี่กกน้อยๆหักมันสูงนะครับ โคตรสูงเลย นี่ห้าเมตรขึ้นเมือนะครับนี่ กกนี่น้อยๆเนาะ กาแฟนี่มัน ได้หลายปีแล้วเนาะนี่ได้ เจ็ดแปดปีแล้วนี่จังสูงนี่เนาะ แต่มีผักเบื้องนั้นอาจจะเป็น มักเตี้ยนะครับกกเตี้ยเนาะ สิเริ่มเก็บแต่มืออื่นมือหือนะครับนี่ แต่ว่าเก็บ โตสูงๆนี่ก่อนเนาะนี่ แถวกกเตี้ยก็มีเนาะนี่กกเตี้ยสำนี่เก็บสำบายเนาะ อาจจะเป็นผักเบื้องนั้นเนาะนะครับ กกเตี้ยอาจจะเป็นปลูกไว้ผักเบื้องนั้น ผักเบื้องนี้มีแต่กกสูงนะครับ นี่ แต่ว่าบ่หลายเนาะ น้อยเดียว มื้อนึงก็แล้วนะครับนี่เก็บคนเดียวนี่สำบาย นี่คือกกนี่นี่ ท่านได้เป็นหมากนะครับ ขออนุญาต จบคลิปก่อนเด้อครับ นี่ ขออนุญาตจบคลิปสำนีก่อนเนาะนี่เก็บกาแฟก่อน เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ